สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel Anime Fantasy Game นะครับ วันนี้อยู่กันต่อกับเกม Sword Master Story นะครับผมสำหรับวันนี้นะก็จะมารีวิวตัวเวทนะครับ ผู้ใช้เวทมนต์นะ ก็คือตัวแรกจะเป็นตัวคาลิเซียนะครับ เป็นมังกรแดงที่ใช้เวทมนต์นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือจอมเวทไอนานะครับ ที่อยู่ในตู้ pick up กาชานะครับ พอดีผมสุ่มได้ทั้งสองตัวนี้เลยนะครับ ตัวแรกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรีวิวก่อน ตัวแรกเนี่ยคือวิธีได้มาก็คือ เป็นการเติมเงินครั้งแรกนะครับ ก็จะได้ตัวคาลิเซียห้าดาวมาใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นจอมเวทธาตุไฟนะครับ เป็นผู้ใช้เวทมนต์นะครับ เติมเงินเท่าไหร่ก็ได้นะ แต่ของผมพอดีสุ่มได้นะ เลยไม่ต้องเติมนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ อ่าจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ตัวที่โชว์อยู่เนี่ยแหละ เมื่อกี้นี้นะครับ นี่จอมเวทไอนะนะครับ จะอยู่ในตู้ pick up กาชาตู้นี้นะครับผม อันนี้ก็เผอิญสุ่มไปสองครั้งนะสอง multi ได้พอดีเหมือนกันนะครับ โอกาสเรียกของตู้นี้คือ สองเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าสองตัวนี้จะต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะสุ่ม กาชาอีกหนึ่ง multi ด้วยนะครับ หาตัวผู้รักษานะครับ ตัวฮิวนั่นเองนะ ตัวแรกนะครับเนี่ยอันนี้คือจะเปรียบเทียบไอน่ากับ ไคเซียเนาะเป็นนักเสกคาถานะครับ ผู้ใช้เวทจอมเวทธาตุไฟทั้งคู่เลยนะว่าสองตัวนี้ต่างกันยังไงนะ ตัวแรกนะครับคาลิเซียนะครับ มาดูที่ค่าพลังของคาลิเซียก่อน คาลิเซียค่าพลังนะครับ อันนี้คือ การเสริมพลังเนี่ยผมจะอัพอยู่ที่สองร้อยเท่าๆกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็พวก skill เนี่ย ถ้าเป็น skill โจมตีจะอยู่ที่สิบห้านะครับ ส่วน passive อื่นจะเป็นเลเวลสิบประมาณนั้นนะ คร่าวๆนะครับ อาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่แต่ว่าดูพอใช้ดูได้นะครับ โอเค คาลิเซียมังกรแดงนะครับ ก็ตัวนี้พลังโจมตีจะอยู่แถวแถว สามพันเจ็ดร้อย นะครับ พลังป้องกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ค่าพลังชีวิตจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่ะ นี่ดูไว้คร่าวๆก่อนนะ สาม สามอันนะครับ แล้วมาดูของไอนะนะครับ ปึ๊บ พลังโจมตี ห้าพันสามร้อย นะครับ พลังป้องกัน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็พลังชีวิต หกหมื่น จะเห็นได้ว่าไอนะเนี่ย โจมตีเวทเขาจะแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ แรงกว่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ได้เนาะ แต่ว่าป้องกันแล้วก็พลังชีวิตจะน้อยกว่านะครับ อ่า เพราะฉะนั้นการโจมตีของไอนะเนี่ยจะดีกว่านะครับ แต่มันจะยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ยังต่างกันอยู่ก็คือจะช่วยทำให้คาริเซียเนี่ย อาจจะทำ damage ได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ โอเค ในส่วนของการทำ critical ของคาริเซียนะค่อนข้างสูงนะครับ มีโอกาสทำ critical ได้สูง แล้วก็อันนี้เขาแปลผิดนะ ได้รับบาดเจ็บจากการทำ critical อันนี้คือค่า critical damage นะครับที่ทำได้ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ อ่า ตรงนี้ critical แล้วก็ critical damage ถ้าถ้าเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้จะเป็น critical damage นะ โอเค ของคาริเซียเนี่ยจะอยู่จัดว่าค่อนข้างสูงนะครับ หกสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ การเจาะทะลวงก็คือโจมตีทะลุ def นะครับ ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเค มาดูของทางไอนะบ้างดีกว่า ของไอนะเนี่ย โอกาสทำ critical จะค่อนข้างน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าถึงครึ่งหนึ่งเลยนะ ก่อนถือถือว่าน้อยกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ critical damage เองก็ยังถือว่าน้อยกว่า แต่ว่าค่าการยิงแบบเจาะทะลวงนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวของไอนะเนี่ยจะมี skill ตัวนี้อยู่นะครับ อ่า นี่ผิดอันสินะ <laughs> ตรงนี้นะครับ อ่า skill การเจาะทะลวงนะครับ แม่มดแห่งความลับนะ แล้วก็มี passive ที่แบบช่วยเพิ่มการเจาะทะลวง เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ตีด้วยนะครับ อืม โอเค ส่วนของคาริเซียเนี่ย ทาง Passive Skill จะเป็นเพิ่ม critical แล้วก็เพิ่มการโจมตีซะมากกว่านะครับนะคร่าวๆประมาณนี้เนาะดูแล้วคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราอยากจะใช้ตัวไหน แต่แต่มันก็ดีทั้งคู่นะครับ เพราะว่ามันเป็น ห้า ดาวทั้งคู่ แล้วก็พลังโจมตีเวทเนี่ยค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ยกเว้นเจอบอสที่แบบป้องกันเวทได้นะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชาหาตัวผู้รักษานะครับในเกมนี้ตัวผู้รักษา ห้า ดาวนะครับ มันจะมีตัวยูนะ เดี๋ยวนะ ผมหาไม่เจอใช่ยูนะหรือเปล่า อ่ะ ยู อี ยู อี ตัวนี้นะครับ ตัวเดียวนะที่เป็น ห้า ดาวนะครับเออผู้รักษาซุนเดเระ ซุนเดเระด้วยนะครับ เป็นยูอินะ ห้า ดาว รู้สึกจะมีตัวเดียวนะครับ ที่เหลือนี่จะเป็นนักเสกคาถา แล้วก็เป็นมือธนู เป็นตัวเวท ตัวโจมตีอะไรพวกนี้ซะมากกว่านะครับ โอเค ไปสุ่มกาชากันเลย ยูอิต้องมาวันนี้ เราจะเรียกแบบเรียกทัพทีมธรรมดาแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าไปตู้ไอนะเนี่ย โอกาสจะไปออกไอนะค่อนข้างเยอะนะครับ โอกาสออก ยู อี คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าหกสาม เอาเป็นว่าไม่ไม่ซ้ำเนี่ย หรือว่าออกก็ดีใจแล้วนะ ไปเลยหนึ่งมันตินะครับปึ๊บ โอ้โห มาถึงนี่เป็นดาบนาเกลิงนะครับ สามดาวธรรมดา โอ้โห ออกเป็นตัวสามดาวฮิปโปลิต้า ซ้ำนะครับ โอ้อันนี้สี่ดาว ได้รับ Chaos นะครับ ฮึบโอ้โหสี่อีกแล้ว ไทฟิงนะครับ จะไม่ออกห้าให้เราเลยเหรอวันนี้ เอ้ยได้รับเอลดอฟนะครับรู้สึกว่าอันนี้น่าจะปลดล็อก ability เป็น สะสมมาเนาะ โอ้โหไม่มีเลย หรือเราจะเกลือ โอ้โหไม่มีเสียงเพลงขึ้นเลย ฮึบ ไม่ได้เลยนะครับอ่าได้ปลดล็อก ability สหายนะครับแล้วก็เสกซ่าแห่งอดีต ปรมาจารย์แห่งธนูด้วย แต่ว่าไม่ได้อ่ะ อดห้าดาวนะโอเค ไม่เป็นไร ปึ๊บ อ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมาอ่ะพูดถึงเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้เรายังไม่ได้ ไม่ได้ใส่ของเลยนะตอนที่ให้ดู status นะครับโอเคเมื่อกี้มีปลดล็อกของสะสมมานะครับ ก็น่าจะได้ตัวนี้มาอ่า เคนไอเอดอฟแล้วก็ลีน่านะครับพลังชีวิตที่เพิ่มขึ้นแปดร้อยนะ โอ้ได้รับเอฟเฟกต์การสะสมคือเอฟเฟกต์การสะสมเนี่ยเราสามารถมาคือการที่เราสุ่มได้ตัวละครนะครับมันจะสะสมมาแล้วก็จะช่วยเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆให้ทางขวานี่นะครับจะเป็นเอฟเฟกต์รวมนะครับ มันจะใส่ให้เราอัตโนมัติเนาะ อันนี้ก็ที่เหลือยังขาดอยู่อีกเพียบเลยนะ โอเค ยังพอเหลือเพชรอยู่ อยากจะลองอีกสักนิดอาจจะได้ก็ได้นะ ลองเรียกแบบทีละอันละกัน อีกสักห้ารอบ เงียบเลยเหมือนเดิม อีกทีนึง เฮ้ยมาแล้วห้าดาว โอ้ได้อาวุธแท้ โอ้โหนึกว่าเป็นตัวละครนะครับเป็นใบมีดมังกรนะครับ ดาบที่เฮฟเฟตุสใช้ปราบมังกร โอเคอีกสักทีนึง จะออกไหมเนี่ย เฮ้ย เอ้าได้ด้วยครับเป็นเทพธิดาแห่งโอลิมปัสโอ้แต่เป็นสี่ดาวไนกี้เนาะไม่ได้ห้าดาวโอเค ก็ยังจ่อยอยู่ดี อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิป รีวิวตัวละครนะครับตัวคาริเซียแล้วก็ตัวไอนะนะครับก็ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามกันต่อนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะทำเป็นคลิปเกี่ยวกับการขัดเกลาอาวุธนะครับแล้วก็แล้วก็การจัดเซตอุปกรณ์นะครับให้อีกทีหนึ่งโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ